คุณอนุทิน คุณเข้าใจผิด ผมเนี่ยนะ รู้จักกับคุณ ผมไม่เคยไปเอาอะไรคุณแม้แต่บาทเดียว แต่กับคนอื่นผมไม่รู้ คุณอาจจะใช้เงินซื้อใครต่อใครได้ แต่คุณซื้อผมไม่ได้ สิ่งนี้ ถ้าคุณได้มาอธิบายกับผมอย่างดีๆ อย่างที่วิญญูชนเขาทำกัน ผมเป็นเพียงประชาชน คุณเป็นพรรคการเมือง วิธีที่ดีที่สุดเลยครับ ถ้าผมไม่เชื่อคุณ คุณก็ปล่อยให้ผมพูด คุณมีเครือข่าย คุณมีสสที่จะสมัครตั้ง500คนเนี่ย คุณมีทุกจังหวัด คุณก็บอกพลพรรคคุณจะ500ปากพูดไปเลย แต่การกระทำของคุณนั้น ไม่แน่จริง คุณบอกคุณไม่กลัว แต่คุณก็ไปร้องศาลปิดปากผม คุณไปใช้สื่อ ซึ่งคุณสนิทสนมไปเล่นงานที่ผมและกล้าพูดด้วยนะว่า สาธุ แหมผมทำบุญทำกุศล คุณอนุทินทำอะไร คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข คุณกลับเอากัญชาปลดล็อกทั้งๆที่ไม่ผ่านสภาออกมาเป็นกฎหมายลูก ก็แสดงว่ามีพรรคการเมืองจำนวนหลายๆพรรคไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่เป็นเพราะความเร่งรีบในการนำเอานโยบายนี้ผ่านและเพื่อมาหาเสียงในครั้งนี้ถูกไม่ถูก การกระทำของคุณนั้นมันเหลือรับ ยังไม่รวมถึงว่านายศักดิ์สยามทำอะไรกับกระทรวงคมนาคม ดังนั้นผมขอเตือนว่าครั้งหน้าเนี่ย คุณอย่าไปเป็นเลยครับรัฐบาล และคุณอย่าคิดว่าคุณจะได้เป็นนายกเลยครับ เพราะว่าวันไหนคุณเป็นนายกแล้วเกิดมีนายเนวินไปเตะตูดคุณแล้วคุณก็บอกอ๋อนี่มันกันเองอ่ะอ๋อ เพราะว่าคนเขาไม่เคยชอบคุณเนวินเหตุผลเพราะคุณเนวินนั้นอ่ะ มีเบื้องหลังอยู่เยอะ วันนี้ผมฝากคุณเท่านี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมเหนื่อย แต่ผมไปนอน ผมรู้ว่าวันนี้ผมนอนแล้วผมจะหลับ ผมจะหลับครับ เหตุที่หลับก็เพราะว่าผมบริสุทธิ์ยังไง ผมไม่มีเบื้องหลัง ถ้าคุณจะมาชี้แจงกับผม แล้วผมไม่ฟังก็อย่างที่บอกคุณก็ไปใช้เครื่องมือเครื่องไม้ของคุณมีเยอะแยะครับ เพราะคุณเป็นพรรคที่ใหญ่โตอย่างนี้ คุณมากลัวอะไรกับผมคนเดียว ผมไม่เข้าใจก็ผมเป็นประชาชนคนเดียวอะ แล้วผมก็ชี้แจงในเรื่องที่ข้อเสีย ซึ่งแน่นอนครับ กัญชามันก็มีข้อดี คนอยากจะหลับก็พีไป นะครับ คนเป็นป่วยอะไรที่คุณพูด คุณก็พูดไป ผมก็พูดข้อเสีย คุณก็พูดข้อดี แล้วก็ดูแล้วกันว่าประชาชนตัดสินยังไง โดยเฉพาะในวันที่ 14 พฤษภา คุณรู้อยู่แล้วว่าผมไปที่ไหนผมกระชากเรตติ้ง ดังนั้นน่ะคุณนอนให้หลับเหมือนผมนะ เพราะผมไปใต้ผมจะไปถล่มนะผมบอกจังหวัดเลยนะเพื่อคุณจะได้นอนหลับแล้วไปบอกพลพรรคคุณนะพัทลุงนี่ผมไปแน่ นะครับ สงขลาแน่นอน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็ไม่เอากัญชาอยู่แล้วแต่ผมก็จะไปนะครับจะนะผมก็จะไปภูเก็ตผมก็จะไปนครศรีสุราษฎร์ไปยันละนองที่คุณชอบนักชอบหนาเพราะว่ามีที่รักเปิดร้านขายกาแฟอยู่ก็จะไป นอกจากนั้นแล้วพวกจังหวัดอื่นๆเขากระซิบบอกผมมาว่าช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย ดังนั้นเรื่องนี้อย่าคิดว่าผมเป็นศัตรูผมบอกแล้วไง ผมเป็นมิตรคุณเป็นมิตรได้แต่คุณใช้วิธีการที่ไม่ถูก โดยเฉพาะเรื่องกัญชา ถ้าคุณกลับเนื้อกลับตัว เอาละวันนี้คุณได้โอกาส ถ้าคุณยอมปลดกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดยกเลิก ผมก็จะไม่ทำอะไรคุณไม่โจมตีคุณ เอากันแค่นั้นแหละครับแต่การที่คุณเอากัญชาออกมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกครับ ผมยืนยันได้ว่าผมจะต่อต้านและผมจะรณรงค์ของผมไป ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ